ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา 1 ปี ครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือน โดยมี ดร.ผกาพร ไพสัง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 เป็นประธานกรรมการ นางประสิทธิพร เอี่ยมสะอาด ผู้ทรงคุณวุฒิด้านบริหารการศึกษา เป็นกรรมการ นางสายรุ้งคำพุทธ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองเป็ด เป็นกรรมการและเลขานุการ และนางราตรีแจ่มใส นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ เป็นผู้ช่วยเลขานุการ ประวัติส่วนตัวและการศึกษา ข้าพเจ้าชื่อนายภัทรพงศ์สุขเกิด เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2528 อายุ 35 ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาประวัติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร และระดับปริญญาเอก สาขาการวิจัยและพัฒนาทางการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2556 ที่โรงเรียนบ้านน้ำกุ่ม หมู่ 2 ตำบลน้ำกุ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนผดุงวิทยา หมู่ 4 ตำบลตะลุกเทียม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2558 บรรจุรับราชการตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ที่โรงเรียนบ้านแก่งกุลาสามัคคี หมู่ 12 ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก จนถึงปัจจุบัน แนวคิดพื้นฐานในการบริหารสถานศึกษา โดยการนำหลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นสารตั้งต้นในการบริหารสถานศึกษา การปฏิบัติงานด้านต่างๆ บริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ 1. จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. ดำเนินการตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล 4. มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ 5. มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม
ผลผลิตจากการผลิต
และสอดคล้องกับความต้องการ
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
6. มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน 7. มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย 8. มีระบบนิเทศกำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ 1. มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู 2. มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ 3. มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม 4. มีการวางแผนนิเทศและติดตาม 5. มีการสรุป ติดตาม รายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บริหารงานงบประมาณ มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้ 1. จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ 3. มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา 4. จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา 5. มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้ 1. จัดทำแนวทาง แผน ในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา 2. ดำเนินการตามแนวทาง แผน ในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา 3. การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น การบริหารงานบุคคล มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพดังนี้ 1. จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล 3. มีการบริหารจัดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา 4. จัดทำแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ 5. ดำเนินการตามแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพดังนี้ ดำเนินการแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการหลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผล ผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ การบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ 1. จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไป 3. มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา 4. จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ 5. ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนดังนี้ 1. สถานศึกษามีประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 2. สถานศึกษาจัดทำแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 3. สถานศึกษาดำเนินการตามแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 4. สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ 5. จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ นโยบายการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาสู่การปฏิบัติให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีจุดเน้นด้านความปลอดภัยของผู้เรียน ปรับปรุงโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง เช่น ปรับปรุงพื้นห้องเรียน ปรับพื้นที่หลังอาคารเรียน เป็นต้น พัฒนาทักษะทางอาชีพ ด้วยการฝึกให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพที่สนใจ เช่น ฝึกทำอาหาร หรือผู้ประกอบการขั้นพื้นฐานเป็นต้น มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา การบริหารสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบแก่งกุลาโมเดล ซึ่งประกอบด้วยแนวคิดวงจรคุณภาพ การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน การประกันคุณภาพ และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการดำเนินงานอย่างมีคุณภาพทั่วทั้งสถานศึกษา ผลการดำเนินงานตามนโยบาย การวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ บริหารงานโดยใช้รูปแบบแก่งกุลาโมเดล ซึ่งประกอบด้วยแนวคิดวงจรคุณภาพ การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน การประกันคุณภาพ และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการดำเนินงานอย่างมีคุณภาพทั่วทั้งสถานศึกษา มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานของโรงเรียนสูงกว่าระดับชาติ และบรรลุค่าเป้าหมายที่กำหนดในแผนปฏิบัติราชการ ลำดับที่ 4 เหรียญทอง รายการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ระดับภาคเหนือ ลำดับที่ 6 เหรียญทอง รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ระดับภาคเหนือ เกียรติบัตรโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ระดับดีเด่น ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนเล็กในป่าใหญ่ พงไพรแห่งการเรียนรู้ น้อมนำคู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบคุณคณะกรรมการในการรับชมค่ะ